สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 4,000 บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mitsubishi triton cab เครื่องยนต์ 2.4 เบนซินเกียร์ธรรมดาปี 2012 ค่ะ คันนี้ได้แบกลายสวยเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะผ้านิ่มมากๆเลยนะคะพวงมาลัย power เกียร์ธรรมดานะคะ รถน่าใช้สุดๆเลยค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ขออยู่ที่ 11,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถขนของนะคะ ขับดีนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ ด้านหลังขนของได้เยอะนะคะ ดูสิคะ จุของได้เยอะเลยค่ะ น่าใช้นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 เบนซินนะคะ สภาพสวยมากๆเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเรื่องการจัดไฟแนนซ์เพิ่มเติมกับแอมได้เลยนะคะ แม็กสวยมากๆเลยค่ะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะคันนี้ กว้างขวางนั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ Mitsubishi triton cab เครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ธรรมดาปี 2012 นะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ